นี่ครับเช้านี้ครับ แปดโมงครับ ส่งน้ำที่สวนลุงคอยครับ ไปช่างผสมปูน ฉาบบ้านครับ น่าจะเสร็จแล้วครับ ข้างในข้างนอกน่าจะเสร็จแล้วครับ ข้างในเสร็จก่อน เดี๋ยว คราวนี้ก็ตีฝ้า ทาสี เสร็จเลยหรือเปล่าไม่รู้ ทำเสร็จเลยเปล่าไม่รู้ข้างหลัง พอดีมีน้ำพักอยู่ถังนี้นะครับ ก็ใบเบรกหมดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ผมค่อยๆ ปรับเกียร์นะครับ ไม่ได้เบรก เต็มครับ นี่ครับเสียงดังอยู่เลยครับ ผ้าใบเบรกหมด ส่งน้ำใครว่าได้เงินครับ เติมมันหมด เติมมันกับซื้อกินหมดครับเอ้าปรากฏนี่ เหมือนรอรถไฟเลย รอปรากฏข้ามทางเอ้ย รอปรากฏ เลยไปก่อนนะครับ เฮ้ย ลงคลิปดังเลย ไปไหน นี่นะครับเสียบึ้มนะครับไปตะกี้ ทำถนนนี่อันตรายนะครับ ต้องค่อยๆก่อน รถไม่ค่อยเบานะครับ เอา นี่ครับรถไถรุ่นก่อนนะครับฟอร์ดหรือเปล่าไม่รู้ฟอร์ดนี่ก็แรงครับ อ๋อ รถลุง ลุงฮอนครับ อ๋อนึกว่าใคร ประมาณสองโลกว่าครับ อ่าลุงอ้นครับลุงอ้น <laughs> แต่ก็ไม่ดังครับรถดิโอ้ อะไรก็ เป็นแมงทุกอย่าง มีเงินด้วย เงินไปหาได้หมดไม่รู้ ขนาดค่าน้ำผมจ่ายพันลิตรนี่ยี่สิบบาทเองนะติดเกือบพันแล้วครับ ร้อยห้าสิบเอาให้ค่ารถไปห้าสิบบาทค่าน้ำยี่สิบ ก็ได้อยู่แปดสิบบาท อู้ แปดสิบบาท โอ้ซื้อกินกับเบิ้ลแล้ว นี่นะครับ ผมใช้ขาตั้งโทรศัพท์นะครับ ตั้งไว้หน้ารถนะครับ เดี๋ยวครับจะให้ดู นี่ครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับไม่ล้มนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับไม่ล้มครับ ผมก็มาใส่ นี่ครับ นี่ครับเขาเริ่มไถนาแล้วครับ นึกว่าน้ำพลัง <laughs> น้ำฝนเนี่ย แต่ก็ไม่ดังนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวามาครับ เข้าตรง ซอยศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ตรงข้ามเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามศูนย์ปฏิบัติธรรมสุขเฮ้ยนำสุขเย็นเลยนะครับสวนลุงคอย นี่ครับเขาเริ่มไถนาไว้ก่อนแล้วนะครับรอบนู้นครับ สงสัยฝนตกมาแล้วกลัวไถยาก นู่นก็พ่นยานะครับยาอะไรไม่รู้ ยาคุมหรือยาฆ่าหญ้าไม่รู้ เขาเริ่มมาอยู่สวนกันเยอะครับช่วงนี้ เขาไม่ค่อยอยู่บ้านครับวุ่นวาย ใครก็ชอบมาอยู่นะสวนเนี่ย แถวสวนแถวป่าเนี่ย ตำรวจ ตำรวจนี่ก็มาประจำนะครับ ชอบอยู่ป่า อยู่ป่าอยู่สวนนะครับ นี่ครับแยกนี้ก็มาครับมาบ่อยครับ น่าจะมาตรวจอะไรสักอย่างครับ ด่านเถื่อนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ป้ายก็ไม่เห็น อยู่ดีๆพุ่งปวดออกมาโอ้ยเป็นหัวลากที่เขาเหยียบเลยครับ นี่ครับเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ แขนป้ายของหน้าครับศูนย์ปฏิบัติธรรมนำสุขเย็นเอ้ยนำนำสุขเย็น นึกว่านำสุขเย็น สวนลุงคอยอยู่ตรงข้าม ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ อ๋อทางเข้ามานี่คอนกรีต ไอ้ ทีแรกร้อยเมตรนะครับ เกตอัดบทโดยอบจนะครับ แต่มาสร้างนี่อบตครับ แล้วก็ทำเพิ่มอีกสองร้อยเอ้ยทำเพิ่มอีกร้อยเมตรครับเป็นสองร้อยเมตรแล้วนะครับ <laughs> นู่นครับศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ครับ ฝั่งนี้ครับ สร้างใหม่ครับ โอ้แกมีเงินเยอะครับ ดูครับดอกบัวครับ บานเลยครับ อ้าว พอดีไม่มีมือกล้องนะครับ มีแต่มือหมุน นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับสวนลุงคอยครับ เนี่ยครับอยู่ตรงข้ามเลยครับ อ้าววันนี้ช่างมาหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเสร็จแล้วนะ เอาเอาอะไรมาขวางไม่รู้นะ ขวางทางเลยนะครับ ยกโต๊ะขวางทางเลย ไปแล้วลุงคอยยกไหวเออ คนเดียว ยกขวางทางอ้าวเสร็จแล้วนะครับนี่ อ้าวเหลือฉาบสองช่องครับ อ๋อยกไหวเฉยเลย นี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกสองหน้า นี่ครับบรรยากาศ จะสดชื่น น้ำไม่กลางเว้ย น้ำไม่กลางเว้ย
แม่นอ
เอาบ่แม่นห้วยกลางแล้วห้วยกลางดึงไปใส่ไหนนะ
มันบ่ใช้เอาหังหมูนึงที่นี้ข้างกลางอ่ะ
อ๋อซอหมู่หนึ่งเออ
แล้วไปกันเบิดแล้วแล้วมันไปบัวหึ่งแล้วเขาก็ตัดเลือแต่หมูนึง
เอ้าแล้วเข้าเฮ็ดไหมล่ะที่วัดนะ
เห็นไหมแล้วมันออกดี
ฮะ ครับบ่ ออกดีแล้วก็อ่างเขาเฮ็ดไหมเว้ย
อ้างไหน
ในวัดนะ
เฮ็ดแต่ปีแล้ว
อ๋อคือว่าเจ้าบอก็เฮ็ดไหมนะ
เห็นไหมก็ใส่เครื่องคูปตาตัวนั้นน่ะซัดเอาตุ้ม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 อยู่มดมือมดขึ้น
เจ้า เจ้าบอแล้วก็วางหอไหม
วางสั่นละ
แม่นแนวต้องแยก มันไล่เกิน ต้องแยก ไปใส่หังหุ่นแล้ว ใส่ใส่รวมเบิดไว้อ่ะ
ไว้ครับ ไปหังหมูหก
อ๋อ
หังให้กลางก็ไปหมูนึง
อืมเอาแต่ห้วยกลางนั่นค่อยเห็นน่ะน้ำออกดีเลย
โอ้ห้อยกลางมันบ่บ่หมดแต่เตียได้น้ำ
เออมันพุงเมื่อน่ะตอนนั้นผมไปตัดไม้เห็นบ่ไอ้
อ่า
ตอเขาตอท่อขึ้นมาเห็นไหม บัดนี้ท่อมันแตกมันก็พุงอยู่นั่นแหละผมเห็นนะออกดีเด้
ความดันมันหลาย
ค่อยไปเห็นมันแห้งจะเขี้ยว
มอเตอร์มันแห้ง
ห้วยกลางน่ะค่อยไปเห็นมันแห้งจะเขี้ยวมีอย่างเดียว เดี๋ยวก็หอตันเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้ แต่จริงอ่ะ ล้างหอนะ ขี้มูขี้มาตกซ่องเฮียเดี๋ยวปีนึงอะ รถก็มี รถในอบตนะ
ขี้ข้านครับ
รถ
หญิงขี้ขาน
รถชีสนะ
นั่นละมันขี้ข้านครับขี้ข้าน
เฮ็ดเฮ็ดว่าวหัวหายไปบ่งใดหัวค่อยบ่ได้ไปเบิ่ง บ่เห็น
นี่ก็เปิดลงมาเลยเนี่ยเปิดลงมาลงหนาวเลย
ใจเขาให้มักแต่ส่วนลุงดอนเนี่ยซ่าลุงดอนเนี่ย อีส่วนเจดอนนี่มาเด้บ่มาเด้ แกว่าอีขุดอีขุดอีกซ่าหนึ่งฮันค่อยบอกเอาฮอมาลงเลย วันนี้เจ้าเฮ็ดอ่างไว้เลยบ่ต้องเอาแหงเอาวะ อ่างสี่เหลี่ยมนะค่อยบอกแกนะ เฮ็ด ซัมฮีนก็ได้
กว้างๆไปเลยเพราะว่า
อืมมื้อนี้ก็ดูดมาใส่ไว้ไง เอาฮอนะไปลงบงสระนะ
ชาติใส่ใส่
สระเกเนี่ยนี่นะ
เออชาติอันนี้เนี่ย
ไอ้เออมันเป็นเส้นห้วยสำอึง ห้วยสำอึงไปฮะลุลุงซี่นะ เส้นนี้นะ
เห็นเอาไปบอกกันนะ
แนวค่อยบ่รู้กันนะ ลุงซี่เห็นก็ออกตลอดล่ะห้วยสำอึงคือกันเนาะ บอกมาเลยวะ ข้าเจ้าเฮ็ดอ่างนี้เข้ามาเว้าเข้ามาเว้าแล้วเนี้ย <laughs> เข้ามาข้อใสเลยเนี้ย เดินแต่ห้องมีนให้
เออเขาเลยอ่ะมึงเป็นคนแต่คือเฮ็ดอยู่
<laughs> บ่บอกค่อยบอกลูกแกนะ ค่อยไปเฮ็ด
มันก็เฮ็ดได้
ยักบ่าอย่างเดิมดอนนะ เห็นก็ไปดิ ค่อยไปขับรถเลยให้นี่โดด โดดลงรถเข็น <laughs> โดดลงรถเข็นแล้วก็มา
เอ้มันต้องมาโบกอยู่
ขนาดขี่รถเข็นอยู่อยู่เด้อลงรถเข็นมากึกกึกกึก <laughs> มาบอกบงคุยว่าไอ้ไม่ยังก็บงอันนั้นเคียงนะ รถไทยน่ะอยู่บงนี้เด้อมันนะ บงดับไฟเนาะ <laughs> คุยกันไปห้าอยู่ บงดับไฟรถไทยน่ะ แต่ก่อนก็เสียบเอาว่าลุง เดี๋ยวนี้ปิดสวิตช์เนาะ <laughs> คุยบ่ได้ขับจังเด้อ
แล้วปลาแล้วมา
ไปน้ำหอม
เอา ไปแล้วหูจักบงนะ ยัง หัวใจว่ะ